เริ่มต้นก่อนปัญหาสุขภาพที่เจอ
พอดี อ่าพอดีนะครับได้รับโอกาสนะครับเป็นโรคเก๊าท์นะครับ
โอ้ ไม่มีอะไรจะมอบให้ก็มีโรคเก๊าท์ก็
ครับผมแต่ว่าผม
เป็นของตัวเอง
ผมผมเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันครับว่า คือแต่ก่อนนะครับผมผมจะมีโรคประจำปีนะครับ
อืมมาทุกปีเหรอ
ก็คือ ใช่ครับเป็นรองช้ำ
อ๋อ
ใช่ครับก็จะเป็นทุกปีครับเอ่อช่วงประมาณสักเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นนะครับ
อืม
เริ่มเป็น
high season
ใช่ครับผม
เออ
ก็ประมาณก็เป็นจนรู้ว่าเดี๋ยวมีนาเนี่ยต้องเตรียมซื้อยาละ
อืม
นะครับก็ เอ่อเป็นรองช้ำครับก็ไปซื้อยาตามปกติที่ร้านยานะครับกินเสร็จก็หายนะครับหายก็หยุดกินไปนะครับตามตามไอ้ที่มันไม่ปวดแล้วนะครับ
อืม
ทีเนี้ยนะครับก็มาเริ่มรู้สึกนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงช่วงหลังนะครับได้ได้ถ้าเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็จะก็จะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยเดี๋ยวก็เจ็บขาเดี๋ยวก็ปวดขา นะครับเดินหน่อยก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนะครับแล้วก็
จากอาการรองช้ำมันเหรอคะมันพัฒนาเป็นโรคอื่น
คือ คือตอนคือเรามาทราบทีหลังนะครับว่าเราไม่ได้เป็นรองช้ำนะครับ เราเรา
ไปตรวจเหรอคะ
ครับ
อืม
เราเราจริงๆอ่ะเราเป็นเก๊าท์มานานแล้วครับ
แต่เราบอกว่าตัวเองเป็นรองช้ำ
ใช่ครับแต่ว่าเราเข้าใจว่าเราเป็นรองช้ำ
โอ้ อ้าวอ้าว
นะครับเพราะว่าเราไม่ถามหมอเราถาม Google ไง
อุ๊ยเดี๋ยวเราตกใจเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
สร้างโรคใหม่มาเป็นรองช้ำ
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเข้าใจเพราะว่าเรากินยารองช้ำแล้วมันหาย
อ๋อ
ทีนี้พอหลังๆนะครับมันกินแล้วมันไม่หายทีเนี้ย
อืม
นะครับก็เลยก็เลยไปหาหมอแล้วก็กินยาเยอะขึ้นครับกินยาแก้อักเสบหนักมาก
อืม
นะครับจนหายนะครับมันเป็นหนักถึงขั้นว่า ทุกย่างก้าวของเรานะครับ เจอหนามแทงทุกทุกย่างก้าวนะคืรับเดินก็โอ๊ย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 นะครับ
อ ม
บางวันเดินไม่ได้นะครับแค่ลงไปเอาข้าวก็เดินไม่ได้นะครับ
อืม
คือคนคือแต่ก่อนเนี่ยบาปบุญนะครับผมอ่ะเคย ผมอ่ะเคยเห็นคนเป็นเก๊าท์
ค่ะ
แล้วผมก็คิดในใจว่าเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ
โอ้ ค่ะ
จนกระทั่งได้รับโอกาสเป็นเองนะครับ
เป็นไงคะซึ้งเลย
ก็คือทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อใครใครที่ได้โปรโมชั่นนะครับไปที่ฮ่องกงมาเก๊านะครับจะเห็นนะครับว่าผมเดินสภาพ
อืม
เอ่อทุทุเรศทุรังมากนะครับ
อันนั้นคือค่ะ อาการกำเริบที่ต่างประเทศด้วย
เป็นที่ไทยครับ
โอ้แต่เราไปขยายสายงาน
คือตรวจหมอวินิ
สายเกาที่นู่น
หมอวินิจฉัยว่าเป็นเก๊าท์นะก่อนบินสามวัน
เออ
นะครับ
แต่ตั๋วเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ตอนแรกก็กะว่าเราจะไปดีไหมอ่ะเพราะว่าถ้าไปมันต้องเดินเยอะแน่เลย
อืม
นะครับแต่ว่าพอดีนะครับเออแฟนได้ทิปนะครับขอโทษนะครับขอโทษไม่ไม่ได้โสดแล้วนะฮะ
เป็นเกาด้วยแล้วก็ไม่ได้โสดด้วย
ขอโทษเอ่อบางบางคนอาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับขอโทษ
เขินเขินนิดนึง
นะครับ ก็ก็บอกแฟนว่าเธอเราไม่ไปได้ไหม
อืมมันจะลำบากเนาะ
มันมันถึงขั้นมันปวดถึงขั้นว่าเรายอมทิ้งทริปทิ้ง ทิ้งทริป
อ่าโอเค
มันปวดถึงขั้นว่าเรายอมทิ้งทริปที่เราไปต่างประเทศเลยนะครับ คือมันทรมานมากครับ มันไม่ไหวครับ
อืม
แต่สุดท้ายครับ แฟนก็ไม่พูดอะไรครับ นั่งทำ เอ็ม วี อยู่ริมหน้าต่าง เราก็คิดว่า อืม
เขาทำใจแล้วล่ะเนาะ
ก็ น่าจะไม่ได้แหละ ต้องไป
อ๋อ
นะครับ ก็ตัดสินใจครับ ไปโรงพยาบาลครับ ไปฉีด ไปฉีดให้มันไม่ปวด
อืม
ไม่รู้ ไม่รู้ฉีดอะไรนะครับ
อืม
ก็คือ
เป็นการบังคับของคุณหมอ
ก็คือยอมฉีด ไปยอมฉีดนะครับ ซึ่งไม่ช่วยอะไรเลยครับ ไม่ช่วยอะไรเลยครับ เจ็บเหมือนเดิมครับ เจ็บเหมือนเดิมครับ แล้วก็ เอ่อ เผอิญว่าตอนนั้นนะครับ มีน้องที่ชลบุรีนะครับ ก็ได้รับโอกาสเป็นเก๊าท์เหมือนกัน นะครับเขา
คนกับเก๊ากับเก๊ามาเจอกัน
เขาก็พกยาไปทานด้วยนะครับ เราก็โชคดีนะครับ ตอนนั้นนะโชคดีว่าเราก็ได้ใช้ยาร่วมกับเขา
แชร์กัน
สับ สับมันดู เอ๊ะ
สลับกันดู
อ่า เรา เราก็มีโอกาสได้ใช้ยาร่วมกับเขานะครับ มันก็ทำให้ทริปนั้นน่ะ มันผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับ แต่ว่า ก็เจ็บนะ ก็ดีแต่เจ็บนะ นะครับ ทีนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ครับ พอมันเริ่มเป็นแล้วเนี่ยนะครับ แล้วพอเรารู้แล้วเนี่ย เราก็ต้องระวังเรื่องการกินครับ ทีนี้เนี่ย พอ พอเป็นเกาต์อะนะครับ เอ่อ จะใช้คำไหนที่เหมาะกับมัน ใช้คำนี้ครับ ง่ายๆครับ คือถ้าคุณเป็นเกาต์คุณกินได้อย่าง กินได้แบบชีวจิตครับ
อืม
ห้ามไปหมดเลยครับ ไม่ได้แค่ไก่แค่อะไรนะครับ ไอ้ผัก ผักเบบี้ผักเนี่ยครับ ยอดผักยอดอะไรเนี่ยครับ
อืม
กินไม่ได้เลยครับ กินไม่ได้เลยครับ ต้องกินผักที่โตเต็มวัยแล้วเท่านั้น
ใบทอดอ่อนเนี่ยไม่ได้เลยยอดผักไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับยอดชะอม ยอดมะกอก ยอดอะไรไม่ได้เลยครับ เห็ดที่เคยชอบกินก็กินไม่ได้ครับ
อืม
ไอ้พวกเนื้อแดงเนื้ออะไรก็กินเยอะไม่ได้ครับ พอกินเยอะปุ๊บเนี่ย เอ่อ สำหรับผมนะครับ ไม่ได้กินเยอะนะครับ แค่ได้กินนะครับได้กินก็คืออาการออกเลย
อืม
คือมัน
มันแบบ
มันจะ มันจะไม่ถึงเจ็บ แต่ว่ามันจะเริ่มเมื่อย มันจะเริ่มเมื่อยโทษนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าแข้งเรานะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าแข้งเรานะครับ และอันนี้เป็นเท้าเรานี่ เหมือนไหมฮะ
เหมือน เหมือนก็เหมือนอะ
อ่ะ ทีนี้ครับ มันจะเริ่มเมื่อยมานี้เลยครับ เหมือน เหมือน เหมือนเรา เหมือนเราวิ่งแล้วเราไม่ได้วอร์มอะ นึกออกไหมเราจะ เราจะแบบเกร็งหน้าแข้งแบบเนี้ย
อืมปวดร้าว
อันนี้อาการมันแล้วครับ
เหมือนเป็นตะคริวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้า ถ้าเราอ่ะ ถ้าเราไม่รู้แล้วเรายังฝืนกินต่อนะครับ ลามครับ มานี่เลยครับ ข้อนิ้วโป้งเลยครับ เจ็บเลยครับ จะเจ็บเลยครับ เวลาเราเดินเนี่ยเอ่ออย่างอย่างตอนอยู่ห้องอ่ะแฟนจะรู้ครับ เพราะว่าแค่ผมเดินจากโซฟาไปห้องน้ำเนี่ย เราเราอยู่ห้องเป็นหอเนาะ ประมาณสักสามสี่เก้าอ่ะ ผมใช้เวลาประมาณนาทีสองนาทีถึงอ่ะ ใช่ครับแต่ละก้าวมันเจ็บปวดมันทรมานมากครับ
อืม
แล้วก็วันวันที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ
ค่ะ
ก็มีเพื่อนนะครับ พอดีมีเพื่อนนะครับ ชื่อคุณพรสวรรค์ตั้งสืบวงศ์นะครับ
เออคนนี้
ถ้า <laughs> นะครับ เขาก็บอกว่าแค่นี้ครับ ชินมึงเอาไปกินมึงเป็นเกา
เออไม่ได้บอกอะไรสารสกัดอะไรใดๆลองก่อน
ครับผม ใช่ครับ เพราะว่า ก็ก็เอาไปกินว่ามึงเป็นเก๋าแล้วก็กินสี่ปั๊มนะเช้าเย็น นะครับ ด้วยความที่เราก็เชื่อเพื่อนสนิทใจนะครับ วันแรกไปถึงปุ๊บเราก็แช่ตู้เย็นก่อนยังไม่กิน นะครับ แล้วก็ แต่ว่าพอวันที่สองครับ วันที่สองมานะครับ เราก็ยังไม่กิน
เออ
นะครับเพราะว่าเราอ่ะอยากจะเริ่มวันที่จำได้วันนั้นคุยกับเพื่อนเราอ่ะอยากเพิ่มวันที่เริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดเราจะได้จำได้
ยังไม่ได้เริ่ม อืม
ว่าเราเริ่มกินวันไหน นะครับ ทีนี้ แฟนที่น่ารัก
ยอมเจ็บมายี่สิบวัน
ครับ แฟนที่น่ารักของผมครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับ ก่อนหน้านั้นประมาณสักสองสามวันทำต้มข่าไก่
โอ้
ทำต้มข่าไก่ใส่เห็ด
เออ
นะครับ ผมก็
เอ๊ะ
ก็ต้องกินครับ แต่ว่ากินไก่อะผมจำได้ว่าผมกินแค่สองชิ้นเองนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็กินน้ำแกง นะครับ กินน้ำแกงกับข้าวนะครับ เพราะว่า
กินอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
เพราะว่าใช่ครับ เพราะว่าไม่กินเดี๋ยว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 อ่าเดี๋ยวมี
นะเดี๋ยวมีเคืองกันอีกเนาะเออปัญหาครอบครัว
นะครับ ทีนี้ครับ ตกเย็นวันนั้นครับ ตกเย็นวันนั้นอาการออกครับ
อืม
อาการออกเลยครับ เมื่อยครับ เริ่มเมื่อยเกาขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ตรงข้อก็เริ่มเริ่มปวดนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยคิดว่า อืม วันนี้แหละเพื่อน
เปิดตู้เย็น
ครับผม เปิดตู้เย็นครับ แล้วก็เริ่มทานครับ สี่ปั๊ม นะครับ ถ้าพูดไปเนี่ยหาว่า ผมอะกลัวมากเรื่องนี้นะครับเรื่อง
ค่ะ
overclaim
ค่ะ
นะครับ คือมันมหัศจรรย์มาก เพราะว่าผมกินไปเนี่ย นับระยะเวลาเนี่ยได้ประมาณคร่าวๆนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ นาที ยี่สิบนาที
อืม
ผมหายเมื่อยเกาเลยนะครับ ผมหายเมื่อยเกาเลยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าผมเมื่อยเกาอย่างเงี้ย ผมต้องนอนท่าเนี้ยครับ นอนท่าที่มันตึงๆอย่างเงี้ย นึกออกไหม เพื่อเพื่อให้มันไม่ปวดครับ
ไม่ให้โดนจุดที่เราปวด
เพื่อให้มันไม่ปวด ไม่ให้มันทรมานครับ คือมันดูเป็นท่าตลกนะครับ แต่มันช่วยเราได้นะครับ ถ้าเราไม่มีตัวช่วย นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าได้เป็นแล้วอ่ะ คือมันทรมานมากนะครับ มันทรมานมาก แล้วก็หลังจากหายครับ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย
อืม ยังไงคะ
ของแท้ ของแท้ว่ะ ของแท้ว่ะ ก็เลยเริ่มเริ่มกินต่อเนื่องครับ
อืม
ก็เช้าสี่ปั๊ม เย็นสี่ปั๊ม เช้าสี่ปั๊ม เย็นสี่ปั๊ม อะไร ปั๊มใส่ปากสิครับ ปั๊มใส่อะไร เราต้องปั๊มใส่ฝาไหมครับเนี่ย
อ๋ออาจจะปั๊มใส่ช้อนแล้วเอาช้อนใส่ฝาอ๋อ
อ๋อ
กินคนเดียวกินคนเดียวไม่ได้ใช้ร่วมกับเพื่อน
อ๋ออ๋อ อ๋อดมกันเองขอโทษครับขอโทษครับ
เออไม่ได้ใช้คนเดียวใช้คนเดียว
ก็อย่างเงี้ยครับก็ปั๊มอย่างเงี้ยครับหน้า
ใช่ค่ะ
หน้าตู้เย็น
อืม
นะครับทีนี้อาการเก๊าท์เนี่ยนะครับมันจะมี ความเจ็บตรงข้อนิ้วโป้งเราตรงนี้นะครับ
อืม
ตรงข้อนิ้วโป้งเราอันนี้เป็นอาการอัปเดตนะครับ
ค่ะ
อันนี้คืออัปเดตนะครับ ตรงข้อนิ้วโป้งเราตรงเนี้ย อันนี้สมมติเป็นเท้าอีกแล้วนะครับ
ข้อนิ้วเท้าของเรา
ใช่ มันจะมีอ่าเล็บเราใช่ไหมครับแล้วมันก็จะเป็นข้อนะครับ
เออ ค่ะ อ่าฮะ
คือมันจะเจ็บตรงเนี้ยครับ
ตรงตุ่มๆที่เป็นข้อที่เราขยับ
ใช่ใช่พอกดพอกดปุ๊บจี๊ดเลย
อืม
กดปุ๊บก็คือจี๊ดเลยครับแล้วก็ตรงตรงใต้
อุ้งอุ้งเท้า
อุ้ง อยู่ตรงไหนอะ
อุ้งเท้า
เท้าเราอะ
หน้าเท้าอุ้งเท้า
อ่า ที่มันเชื่อมมานิ้วโป้งเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะบวมๆแล้วก็แข็ง
อ๋อ
ๆใช่มันจะบวมๆแล้วก็แข็งๆครับ เพราะปกติเรานอนอ่ะเราก็นอนเล่น นอนเล่นนอนอะไรของเราใช่ไหมครับเราก็ลองจับดูพอดีวันวันก่อนครับวันก่อนก็ได้ลองจับดูเหมือนเดิมครับ
แล้วยังไงวันนี้
ก็กลายเป็นว่าไอ้ข้อเนี่ยที่เราเคยกดแล้วปวดมันไม่ปวดอีกแล้วครับ
อืมตรงนิ้วเท้าเดิม
มันไม่เจ็บอีกแล้วครับไม่เจ็บเลยครับ ไม่เจ็บเลยครับแล้วไอ้ที่มันเคยบวมตรงอุ้งเท้าเราอ่ะ
ค่ะ
มันแบนลงครับแล้วมันไม่แข็งนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมผมเลยคิดว่า ก็ไม่ได้ไม่น่ามีตัวอื่นแล้วล่ะมีตัวเดียวนี่แหละที่ช่วยให้ผมหายไม่ช่วยให้ผมดีขึ้น